นมัสการท่านพระอาจารย์ครับจากศาลาไม้ชั้นล่างครับ
ตรงไหนเนาะ ชั้นล่างอาเชิญ
ครับผมมีคำถามเรื่องการปฏิบัติ อานาปานสติครับ
นะฮะ
ครับที่ว่า
ว่ายังไง
ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสตินะครับเราสามารถที่จะ ในขณะที่เรารู้ลมครับ อานาปานสติที่บอกว่าสามารถรู้ได้ทั้งกาย เวทนาจิตและธรรมครับ
อือฮึ
อย่างที่บอกว่าถ้าเรารู้ลมเนี่ยครับ นั่นคือเรากำลังรู้กายใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วที่ พระอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเรากำลังในขณะที่เรากำลังรู้ลม
อ่าฮะ
แล้วเราไปดู ความรู้สึกที่เรากำลังรู้ลม
อ่าฮะ
นั่นคือดูเวทนาใช่ไหมครับ
เราต้องโยงไป ไปถึงบทพยัญชนะพระศาสดาที่พระองค์บอกว่า เธอเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ ซึ่งสุข ซึ่งจิตตสังขาร แล้วทำจิตตสังขารให้รำงับ ปิติเป็นอะไรสุขเป็นอะไร ความรำงับของสังขารเป็นอะไร นะ เป็นผู้ เข้าอยู่อุเบกขาละ เราเห็นสิ่งเหล่านี้ มันคืออะไร พระองค์บอกว่ามันคือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ที่พระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นนะ มีความเพียรเผากิเลส นะ แล้วในขณะที่เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออกรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก เห็นไหมยังเกาะลมหายใจเข้าออกอยู่เลย แต่พลิกมุมไปดูเรื่องเวทนาละ ก็เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานพอเข้าใจไหม
คือ
นี่อือฮึ
อ่าทีนี้อย่างสมมุติว่าตอนที่เรากำลังดูลมหายใจอยู่นะครับ
อือฮึ
แล้วเราอ่าพลิกจิตเราเนี่ยไปดูที่ความรู้สึกตอนที่เรากำลังดูลมหายใจอยู่
อ่าฮะ
ในขณะนั้นนะครับจิตที่ เรากำลังดูลมหายใจอยู่เนี่ย ก็ไปดูที่เวทนาใช่ไหมครับก็คือ
อ่า
ณตอนนั้นนะจิตเราก็จะไม่ได้อยู่กับลมหายใจ
เกิดดับแล้ว อ่า พอไปรับรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติแล้วนี่ ซึ่งสุขละ นะ อ่าอย่างนี้
แล้วเราเราควรจะไปรู้อ่าคือหมายความว่าเวลาเราปฏิบัตินะครับสมมุติว่า
อ่าฮะ
ในขณะที่ผมดูลมหายใจอยู่
อ่าฮะ
แล้ว ผมควรที่จะไปรู้เวทนาบ่อยๆหรือว่า หรือว่าจะรู้อยู่กับลมหายใจตรงนั้นไปเรื่อยๆเราควรจะไปรู้อ่าคือหมายความว่าเวลาเราปฏิบัตินะครับสมมุติว่า
อ่าฮะ
ในขณะที่ผมดูลมหายใจอยู่
อ่าฮะ
แล้ว ผมควรที่จะไปรู้เวทนาบ่อยๆหรือว่า หรือว่าจะรู้อยู่กับลมหายใจตรงนั้นไปเรื่อยๆครับ
ได้ทั้งสองอย่าง ซึ่งเวทนาอันเกิด ขึ้นตรงนี้เป็นเวทนาที่พระองค์บอกว่าไม่อิงอามิตร เสพมากทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัว นะแต่เวทนาที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อย่าเสพมากอย่าเจริญมากอย่าทำมาก เป็นเวทนาที่ควรกลัว นะก็ต้องแยกแยะอย่างนี้ แต่ขึ้นขยับขึ้นไปปัญญาอีกระดับหนึ่ง เมื่อเสพมากทำมากเจริญมากได้แล้ว ก็ให้รู้ถึงที่สุดของมันว่า เวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ คนไม่เคย ได้รับเวทนาอันเป็นปิติอันเป็นสุขที่ไม่อิงอามิตร ถ้าไม่เคยได้ตรงนี้ พุทธเจ้าบอกการจะละ สุขเวทนาที่อิงอามิตรเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะมันไม่มีสุขอะไรมาทดแทนนะ ดังนั้นในลำดับที่ค่อยๆขยับขึ้นมาจะละไอ้ ของล่างๆไปเรื่อยๆเนี่ย พุทธเจ้าก็ให้เสพตรงนี้ได้ ปริพาชกยังเคยว่าลูกศิษย์ พวกสมณะ โคดมเนี่ยนะลูกศิษย์ของท่านเนี่ย เสพสุขพุทธเจ้าบอกจริงให้บอกว่าจริง เราเสพสุขในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน เราเสพสุขตัวนี้ ซึ่งเป็นสุขที่ไม่ควรกลัว ก็ต้องแยกอย่างนี้ แต่ขณะเดียวกัน เลยไปกว่านั้นลึกซึ้งกว่านั้นอีกก็ต้องรู้ว่าสุขเหล่านี้ก็มีความดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เห็นนะ มัน มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นอยู่สเต็ปไหนไง เข้าใจไหม อ่าอย่างนี้
ครับท่านพระอาจารย์ครับแล้วอย่างสมมติว่า ในขณะที่เราดูลมหายใจอยู่เนี่ยครับ
อืม
ถ้าเราไปรู้เวทนาในขณะที่เราดูลมหายใจเนี่ยครับ
นะฮะ
เหมือนพระอาจารย์เคยบอกว่า ให้ไปรู้ว่า ความรู้สึกตรงตอนตอนที่เราดูลมหายใจอยู่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
จิตตอนนั้นนะครับมันจะไม่มีความรู้สึกอย่างอื่นคือหมายความว่า มันจะมีความรู้สึกเดียวใช่ไหมครับว่ามันเฉยๆอยู่ในขณะที่เรารู้ลมหายใจครับ
ใช่ถ้าเรารู้ตรงนั้นมันก็คือ คือเราจะเห็นจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิต แล้วพอการปรุงแต่งของจิตรำงับเนี่ย เราก็จะเห็นความความรำงับของการปรุงแต่งของจิต พุทธเจ้าจึงบอกรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารแล้วทำจิตตสังขารให้รำงับ พอจิตตสังขารรำงับเราก็รู้ว่ามันรำงับ มันปรุงแต่งขึ้นไปเป็นปิติ เห็นการปรุงแต่งของจิตเห็นจิตตสังขาร มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วมันไม่ได้เหมือนกับการรู้ลมหายใจที่กำลังรู้เข้ารู้ออกเฉยๆมันไปแล้วมันไปปิติแล้ว เอามันไปสุขแล้ว อ๋อจิตตสังขารเป็นอย่างนี้ทำจิตตสังขารให้ระงับ กลับมารู้ลมหายใจไหลเข้าไหลออกเหมือนเดิมอีกอย่างนี้ นี่เห็นเวทนาแล้ว ใช่ไหมรู้จักเวทนาแล้ว มันต้องรู้จักหมดไงรู้จักธรรมธาตุทั้งหลายเนี่ยรู้จักหมด ดังนั้นสติปัฏฐานสี่หรือการเจริญอานาปานสติมันจะรู้จักหมด ถ้าเที่ยวไปในสี่ที่เนี่ยพระเจ้าบอกไม่ผิด พาจิตเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยวไป เที่ยวไปในกายในเวทนาในจิตในธรรม เห็นไหมที่ที่ควรเที่ยวไปของจิต นะ
ครับแล้วอย่างอย่างสมมติว่าถ้าเราไปรู้เวทนาตรงนั้นแล้วครับเราควรจะอยู่กับเวทนาตรงนั้นหรือว่าต้องกลับมาที่ลมหายใจครับเราจะอยู่กับเวทนาตรงนั้นไปเรื่อยๆ
ก็นี่ไงได้สองอย่าง โยมจะอยู่ไปเรื่อยๆก็ได้ ตั้งใจไว้อยู่ไปเรื่อยๆฉันจะไม่ดับ ผลที่สุดมันก็ดับไปเห็นโยมก็เห็นอ๋อสัจจะความจริงถึงจะอยากอยู่มันก็ไม่ได้อยู่นะมันก็อยู่ไม่ได้ ลองมันเลยนักปฏิบัติลองเลยอ้าวอยู่ไปตลอดอ้าวลองไม่อยู่สิเป็นยังไง นะเนี่ย ต้องลองทำเลย นะพอลองทำปุ๊บอาจจะอยู่อยู่ตลอดอ้าวมันไม่ตลอดให้อีกแล้ว ใช่ไหม ดังนั้นไม่มีอะไรอยู่ตลอดเลยทุกอย่างเกิดดับ จะช้าจะเร็วจะนานแค่นั้นเอง นะ เราก็จะเห็นสัจจะความจริงของมันละ อย่างเนี้ยอืม
ครับอ่าแล้วก็ท่านพระอาจารย์ครับแล้วที่ว่าจิตตานุปัสสนาเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ในขณะที่เรากำลังรู้ลมหายใจอยู่นี้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วท่านพระอาจารย์บอกว่า ให้ไปรู้ว่าจิตเรากำลังรู้ลมหายใจอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
มันมันก็ต้องปล่อย ปล่อยอ่าที่เราไปรู้ลมหายใจอยู่ไปดูที่จิต ตัวผู้รู้ที่ไปรู้ลมหายใจอยู่นั่นแหละครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้ปล่อยอะไรเพราะว่า ขณะที่รู้ลมหายใจมันก็มีสองธรรมธาตุ เราต้องทราบว่ามันมีแค่สองธรรมธาตุที่ทำงานกันอยู่ คือผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ผู้รู้ก็คือวิญญาณขันธ์หรือจิตหรือใจ แล้วไปตั้งอาศัยในวายโยธาตุ ตัววายโยธาตุเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะเป็นรูปธาตุอันหนึ่ง ก็มีสองธรรมธาตุ ดังนั้น เราเป็นม้าอาชาไนยไหมสังเกตไหมหรือว่านั่งรู้ลมไปเรื่อยๆไม่รู้จะสังเกตอะไร แต่พอเข้าไปสังเกตเราเป็นม้าอาชาไนยเราก็รู้ว่าอ่ะ เอ๊ะลมที่มันไหลเข้าไหลออกกับลมพัดไปมามันไม่ต่างกันเนาะอุปมาว่าจิตเปรียบเหมือนลิง กระโดดเกาะกิ่งนั้นปล่อยกิ่งไม้นี้จับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้เที่ยวไปในป่าใหญ่เรื่อยไป แล้วก็บอกการที่จิตมันเป็นอย่างเนี้ย นะ พระสูตรเดียวกันที่ต่อเนื่องกันมาพระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้าง มโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เห็นไม่เที่ยงแล้วเข้าใจแล้วจิตเปลี่ยนเปลี่ยนยังจะนั่งกี่สิบปีก็ตามจิตก็จะรู้ลมแล้วเปลี่ยนรู้ลมแล้วเปลี่ยนรู้ลมแล้วเปลี่ยน กว่าจะจับคำว่าไม่เที่ยงได้ว่าจิตไม่เที่ยง บางคนก็ใช้เวลาสังเกตอยู่เป็นเดือนเป็นปี ตอนนี้พอดูไม่เที่ยงเข้าใจแล้วไม่เที่ยง อ่ะจิตไม่เที่ยงจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาเรายอมรับแล้ว ขณะที่ไม่เที่ยงเห็นอะไรอีก อนิจเจทุกขสัญญาคนที่เห็นไม่เที่ยงจะเห็นทุกขัง จริงไหม เวลาจิตเปลี่ยนปุ๊บ ไปสัญญาความจำได้หมายรู้ สิ่งที่เคยรู้คือลมหายใจหายไปถูกต้องไหม อ่า ไปรู้เรื่องใหม่นะ อ่าไปรู้ความจำได้หมายรู้ นะ พุทธเจ้าบอกอะไร ขณะที่เธอเพลินเนี่ยหลุดไปเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัย เราจะเห็นทันทีเลยมีนามธรรมเกิดขึ้น ใช่ไหม อ่า พอนามธรรมเกิดขึ้นปุ๊บกว่าจะรู้ตัวอาจจะผ่านไปสัก สองสาม นาทีห้านาทีเฮ้ย หายไปแล้วลมดึงกลับมาใหม่ นั่นคือเราละความเพลินการดึงกลับมาหรือการละความเพลินก็คือมุมเดียวกัน นะ ละความเพลินปุ๊บกลับมาตั้งอยู่เสาเขื่อนเสาหลักคืออนาปาเพราะพุทธเจ้าสั่งว่า เป็นผู้ไม่ลืมหลงในลม อ่ากลับมาสู่คำสั่งเดิมของพุทธเจ้า ให้เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง ตั้งลมไว้อย่าลืมลมตั้งอะไรไว้อย่าลืมตัวนั้นเราตั้งลมไว้อย่าลืมลมกลับมาลม ไปดูพระสูตรเดิมอีกพุทธเจ้าบอก ถ้าเธอ ละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ เราจะเห็นนามธรรมสัญญาขันธ์ที่เกิดขึ้นดับไป เห็นนะ ดังนั้นการเห็นไม่เที่ยงชำนาญละ ไม่รำคาญละว่าจิตฟุ้งซ่านเห็นยอมรับมัน เราจะสังเกตลึกเข้าไปอ๋อ ขณะที่มันเปลี่ยนนะมันมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิด พอละนันทิสิ่งนี้ดับสิ่งนี้เกิด เห็นนะ จะเห็นการดับ ของรูปคือลม การดับของนาม เห็นนะ พุทธเจ้าจึงบอกคนทำอย่างเนี้ย ผู้นั้นเป็นผู้กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ พื้นฐานมากเลย ง่ายๆแค่นั่งรู้ลมสังเกตไปมา อีกพระสูตรหนึ่งบอกต่ออีกเมื่อกี้อนิจเจทุกขสัญญาใช่ไหม พุทธเจ้าบอกอีกว่าทุกเขอนัตตสัญญา เห็นทุกข์เรื่อยๆเนี่ยเห็นดับเห็นดับจะเข้าใจอนัตตา อ๋อนี่ดับนี้เกิดนี้ดับนี้เกิดอ๋อรูปมันก็ดับเกิดนามก็ดับเกิดดับเกิด เอ้าตัวตนก็มีชั่วคราวสิ อ่า อ๋อรูปก็มีสักพักหนึ่งแล้วก็หายไป นามก็เกิดมีสักพักหนึ่งแล้วก็หายไป เข้าใจละรูปเป็นอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตา แล้วตัววิญญาณเองที่เกาะอยู่กับรูปเอาก็อนัตตาเหมือนกันเลยใช่ไหมอ่าเวลาไปดูอารมณ์อื่นๆอย่าลืมดูไอ้ตัวเองด้วยเพราะว่า ไอ้ตัวเองเนี่ยตัวเรามันจะยึดถือวิญญาณเป็นเรามันจะไม่ค่อยมามองวิญญาณเลยนะ จนเราเห็นอารมณ์ต่างๆเกิดดับเป็นอนัตตาชักเริ่มดูแล้วอ้าวแล้วใครเป็นเราอ๋อจิตเป็นเราอ้าวเอาจิตก็เกิดดับเองเนี่ยอ้าวจิตก็ไม่ใช่เราอีกนะ โอ้กว่าจะมันจะได้อย่างนี้นะ มันนั่งดูกันเป็นเดือนเป็นปีนะเนี่ยนั่งดูซ้ำอย่างเงี้ยเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ยแค่เนี้ย ก็จะแกะมาได้แต่ละอันนะ แล้วพอมาอ่านพระสูตรพวกโอ้โหตรงตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเห็นนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้พอเข้าใจเนาะ
ครับขอบคุณครับ